แน่นอนว่าในฟุตบอลลีกโดยเฉพาะพรีเมียร์ลีกครับเรามักจะได้เห็นผู้เล่นที่ไปโวยกรรมการและโดนใบเหลืองมาแล้วหลายต่อหลายคน ซึ่งดูเหมือนว่าทางยูฟ่าครับจะเห็นด้วยกับเรื่องนี้ และต้องการจะนำสิ่งนี้ครับมาใช้ในรายการฟุตบอลยูโร และนั่นเองจึงทำให้ทางยูฟ่าได้ออกโรงเตือนไปยังบรรดาชาติต่างๆ ที่ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายในศึกฟุตบอลยูโร 2024 ที่ประเทศเยอรมนี นั่นก็คือการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้ ทีมงานผู้ตัดสินจะเข้มงวดกับการประท้วงในสนาม เพื่อรักษาภาพลักษณ์ของเกมการแข่งขันที่ดีเอาไว้ โดยในการประชุมที่ดุสเซลดอร์ฟประเทศเยอรมันครับทางด้านของยูฟ่าได้ยืนยันแล้วว่าจะใช้ระบบการเช็คล้ำหน้ากึ่งอัตโนมัติ หรือ Semi Automated Offside Technology และเทคโนโลยี Goal Line ซึ่งจะมีการฝังไมโครชิปในลูกฟุตบอล เพื่อช่วยในการตัดสินใจของผู้ตัดสินในเกมการแข่งขันของฟุตบอลยูโรในครั้งนี้ ในขณะเดียวกันครับทางด้านของโรเบโต โรเซตติ กรรมการผู้จัดการฝ่ายผู้ตัดสินของยูฟ่าเขาได้แจกคำเตือนไปยังโค้ชนักเตะรวมถึงบรรดาสตาฟทีมต่างๆที่เข้าร่วมการแข่งขันในรอบสุดท้าย ว่าจะมีการเข้มงวดมากขึ้นในการประท้วงในสนาม โดยเขาได้ออกมากล่าวถึงเรื่องนี้ผ่านสื่อว่า เรามีงานเหมือนกันกับพวกคุณทุกประการในการคัดเลือกทีมของเรา ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการคัดเลือกผู้ตัดสินของเรา และผู้ตัดสินที่ดีที่สุดจะถูกเลือกโดยไม่มีเงื่อนไขอื่น พฤติกรรมของผู้เล่นที่ไม่ยอมรับคำตัดสินเป็นปัญหาสำหรับกรรมการ พวกนักเตะเหล่านั้นล้วนติดตามคุณ และถ้าพวกคุณใจเย็น นักเตะของคุณก็จะสงบมากขึ้น เราต้องการหลีกเลี่ยงการคาดโทษที่ไม่จำเป็น และปกป้องภาพลักษณ์ของเกม ดังนั้นเราจะเข้มงวดในการประท้วงและเห็นต่างอย่างชัดเจน เพราะนี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการปกป้องภาพลักษณ์ของเกม และเป็นมรดกฟุตบอลที่ดีที่สุดสำหรับยุคต่อไป ซึ่งนั่นทำให้เราต้องทำอะไรสักอย่าง และเราก็ต้องการพวกคุณ เพราะพวกคุณคือคนสำคัญอย่างยิ่งสำหรับเรา โรแบร์โต โรเซตติ กล่าวทั้งนี้ครับโปรแกรมการแข่งขันเกมแรกของศึกฟุตบอลยูโรรอบสุดท้ายที่ประเทศเยอรมันนั้น จะเริ่มแข่งขันกันในวันที่ 14 มิถุนายน ซึ่งเป็นการเปิดสนามระหว่างทีมชาติเยอรมัน พบกับทีมชาติสกอตแลนด์ และในวันนั้นเองครับเราจะได้เห็นสิ่งที่เพิ่งกล่าวไป ไม่ว่าจะเป็นการนำเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้ หรือจะเป็นความเข้มงวดของทีมงานผู้ตัดสินนั่นเองแหละครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ